ไอรีน ไม่ให้เอาอย่างนี้มาเล่นไง ทำอะไรอ่ะ
บอกไป
แล้วไหนดูหน้าดิ อีจะโดน
ใคร
เดี๋ยวแม่จะฟ้องพ่อ เผลอไม่ได้เลยนะ ยังไม่หยุด แม่บอกว่าไม่ให้มายุ่งตรงนี้ไง หันเข้ามุมไปเลย นับ1 ถึง 20แล้วค่อยหันมานะ
1 2 3
ห้ามทำอีกนะ
4 5 6 7 8 9 10 12 13 14 15 16 17 18 19 20
จะทำอีกไหม เป็นเด็กไม่แต่งหน้า เล่นแป้งอย่างเดียวแม่ก็ นี่แม่ก็จะตีแล้วดู ก็จะโดนแล้ว แล้วเอาอะไรมาทาตา